สินค้าที่ถูกตีคืน ค่าขนส่งที่เกิดขึ้น ผู้ขายเป็นผู้จ่าย หรือผู้ขายไม่ต้องจ่ายทั้งขาไปและก็ขากลับ ผู้ขายจะตรวจสอบได้ยังไงว่า ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ผู้ขายไม่ต้องจ่ายจริงๆ มาดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ทุกท่าน วันนี้ผมครูโอ ผู้สอนในมหาวิทยาลัย Lazada จะขออนุญาตมาอัดคลิปตอบข้อสงสัย กรณีผู้ขายสงสัยว่าสินค้าที่ถูกตีกลับคืนมาจากลูกค้า ผู้ขายจะต้องจ่ายค่าขนส่งที่เกิดขึ้น หรือผู้ขายไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งที่เกิดขึ้น และเกิดไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายจริงๆหรือเปล่า เราจะตรวจสอบกันได้อย่างไร กรณีสินค้าถูกตีคืนนั้น หากเกิดจากทางฝ่ายของลูกค้า เช่น ลูกค้าไม่ยอมรับสินค้าที่อยู่ไม่ชัดเจน หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือลูกค้าเปลี่ยนใจ กรณีนั้นผู้ขายไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดสินค้าตีคืนเกิดจากผู้ขาย เช่น ผู้ขายส่งสินค้าผิด ลูกค้าสั่งสีชมพูไปส่งสีฟ้า ลูกค้าสั่งไซส์ M ไปส่งไซส์ L กรณีนี้ผู้ขายจะต้องจ่ายค่าขนส่งที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรตรงนี้ผมขอฝากเตือนไว้ว่าการคืนสินค้าให้คืนผ่านระบบ DRTM เท่านั้น ฟังมาถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วล่ะครับว่า กรณีไหนบ้างผู้ขายจำเป็นต้องเสียเงิน กรณีไหนบ้างผู้ขายไม่ต้องเสียเงิน จากค่าขนส่ง ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นกังวลอยู่ว่าไม่ต้องเสียเงินจริงๆหรือเปล่า เรามีวิธีตรวจสอบ โดยเข้าไปตรวจสอบในเมนูคำสั่งซื้อ และก็เมนูการเงิน โดยเมนูคำสั่งซื้อจะเป็นเมนูที่เก็บข้อมูลการขายระหว่างร้านค้ากับลูกค้า ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น และเมนูการเงินจะเป็นเมนูที่เก็บข้อมูลในส่วนของร้านค้า แล้วก็ Lazada โดย Lazada คิดค่าใช้จ่ายอะไรกับร้านค้าไว้บ้าง ซึ่งตรงนี้มีร้านค้าที่ถูกลูกค้าเปลี่ยนใจและก็ตีสินค้ากลับคืนมา ไปตรวจสอบในเมนูคำสั่งซื้อ แล้วก็พบว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในส่วนของค่าขนส่ง จึงไม่มั่นใจว่าร้านค้าถูกคิดค่าขนส่งกรณีลูกค้าเปลี่ยนใจด้วยหรือไม่ ตรงนี้ผมขออธิบายว่าค่าขนส่งสินค้าไปยังลูกค้าจะถูกเก็บไว้ในสองเมนู คือเมนูคำสั่งซื้อ และก็เมนูการเงิน เมนูคำสั่งซื้อนั้นจะเก็บค่าขนส่งที่เกิดขึ้นทุกกรณี เมนูการเงินจะเป็นเมนูที่เก็บค่าขนส่ง เฉพาะค่าขนส่งที่ไปชาร์จ หรือว่าไปเก็บเงินกับร้านค้า ดังนั้นหากเราจะตรวจสอบจึงควรตรวจสอบทั้งสองเมนู เรามาดูกัน อันนี้เราจะมาตรวจสอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น กรณีลูกค้าไม่รับสินค้า หรือว่าสินค้าถูกตีคืน การขนส่งไม่สำเร็จ อันดับแรกเราก็เอา order number หรือว่าหมายเลขคำสั่งซื้อของลูกค้ามา เพื่อตรวจสอบในเมนูค่าใช้จ่าย อย่างที่บอกนะครับ เมนูค่าใช้จ่ายที่ปรากฏขึ้นใน Seller Center ของ Lazada จะมี สอง เมนู เมนูแรกจะเป็นเมนูคำสั่งซื้อและรีวิว เมนูที่ สอง จะเป็นเมนูการเงิน เมนูคำสั่งซื้อและรีวิว จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ขายกับลูกค้า ส่วนเมนูการเงินจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ขายกับ Lazada ทีนี้เราไปตรวจสอบเมนูแรกก่อน เมนูคำสั่งซื้อซึ่งเป็นเมนูค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ขายกับลูกค้า ไปที่คำสั่งซื้อและรีวิว แล้วก็คำสั่งซื้อใหม่ กดทั้งหมด แล้วเราก็ใส่ order number หรือว่าหมายเลขคำสั่งซื้อที่ถูกลูกค้าปฏิเสธการรับสินค้า หรือว่าการขนส่งไม่สำเร็จ สามเจ็ดสี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดค้นหา มันก็จะขึ้นมา สังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็นรายการสินค้านะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับผม แล้วตรงนี้สถานะมันขึ้นว่า ship back success หมายความว่าสินค้าตัวนี้ลูกค้าปฏิเสธการรับสินค้า แล้วก็ถูกส่งกลับมาให้ยังร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ success ส่งกลับมาให้ร้านค้าเรียบร้อยแล้ว เราไปดูว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เราก็กดนำออกนะครับนำข้อมูลออกจากรายการที่ค้นหากดนำข้อมูลออกสำเร็จโปรดอ้างอิงดูประวัติ แล้วก็มากดดูประวัติ แล้วกดดูที่ดูประวัติการนำข้อมูลออก เนื่องจากเป็นคำสั่งซื้อเดียว ข้อมูลของคำสั่งซื้อเดียวมันก็เลยจะเร็วนะครับ กดดาวน์โหลด Result File มันก็จะมีแถบเล็กๆขึ้นตรงนี้นะครับ เราคลิกนะครับ แล้วเราก็ออกไปเปิดเลยก็ได้นะครับ หลังจากเปิดดูแล้วนะครับ เราก็ไปดูในส่วนของค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น unit price นะครับ อันนี้ paid price คือราคาที่เราตั้งราคาที่ลูกค้าจ่ายนะครับ แล้วอันนี้เป็น shipping fee เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นเลยว่าค่าใช้จ่ายในการจัดส่งคือ สามสิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์ พอผู้ค้าหลายท่านหรือว่าร้านค้าหลายท่านเจอตรงนี้ก็จะตกใจว่าเอ้ยขนส่งไม่สำเร็จผู้ค้ายังต้องจ่ายค่าขนส่งอีก ก็จะเครียดกันเป็นแถวนะครับทีนี้เรามาดูใหม่นะฮะกลับไปที่กลับไปที่ Seller Center ของ Lazada นะครับผม กดยกเลิกก่อนนะครับ แล้วเราไปที่เมนูการเงิน ซึ่งเป็นเมนูที่ Lazada คิดค่าใช้จ่ายกับผู้ขาย เกี่ยวข้องแค่แค่ Lazada กับผู้ขายเท่านั้นนะครับ มาดูที่รายการเดินบัญชีใหม่นะฮะโอเคนะครับ ภาพรวมการทำธุรกรรม คราวนี้ เราก็ใส่หมายเลขคำสั่งซื้อที่มีปัญหานะครับ เราก็ใส่ไป สามเจ็ดสี่ กดค้นหา นะฮะมันไม่ขึ้น คราวนี้เนี่ยเราก็มาดูตรงที่ว่า รายการทำธุรกรรม ตรงนี้เราไม่เอาเป็นรอบบิล เราไปดูเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเอา คำสั่งซื้อของเดือนมีนา เพื่อจะได้ดูว่าเดือนมีนาก็ไม่คิดนะครับ แล้วก็จะไม่มีการคิดย้อนหลัง จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะฮะที่วันอัดคลิปก็คือ สิบเอ็ด พฤษภา เรียกว่ามีนาเมษาผ่านมา สอง เดือนครึ่งละประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับ โอเค กดค้นหาอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ รายการคำสั่งซื้ออันนี้เนี่ยเกิดเมื่อต้นเดือนมีนา อันนี้จนถึงต้นเดือนพฤษภานะครับ ก็ยังไม่มีการคิดค่าขนส่งกับผู้ขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบข้างต้นจึงพิสูจน์ได้ว่า ถ้าลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแล้ว ร้านค้ากดยอมรับแล้วก็ส่งสินค้าออกไป แต่ลูกค้าปฏิเสธการสั่งซื้อ ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ เช่นลูกค้าเปลี่ยนใจ โทรไปไม่รับสาย หาที่อยู่ไม่ได้ ตรงนี้ร้านค้าจะไม่ถูกเรียกเก็บเงินในส่วนของค่าขนส่ง หรือว่าร้านค้าเป็นร้าน LazMall ก็จะได้รับเงินคืนในส่วนของค่าคอมมิชชั่น กรณีนี้ยังรวมไปถึงร้านค้าที่ทำการโปรโมทผ่าน partner ของ Lazada หรือที่เรียกว่า Affiliate ร้านค้าก็จะได้รับเงินคืนในส่วนของค่านายหน้าด้วย แต่ถ้าเกิดสินค้าถูกตีคืน กรณีที่ร้านค้าส่งสินค้าผิด เช่น สั่งเสื้อสีชมพู ร้านค้าไปส่งเสื้อสีฟ้า สั่งไซส์ M ไปส่งไซส์ L อันนี้เนี่ยการตีคืนเหล่านั้น จะถูกเรียกเก็บเงินค่าขนส่งกับร้านค้า เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับการตรวจสอบทั้งสองเมนู ถ้ายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง O Online Seller Tag ช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ค้าออนไลน์ โดยผู้ค้าออนไลน์ตัวจริง และฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ ที่ขายของออนไลน์ด้วยกัน ขอบคุณครับ